สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูกุลในรูปแบบการสอนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อวานนี้เราเป็นการบวกเส้นจำนวนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอในรูปแบบของการลบ มาดูนะคะนะคะว่านักเรียนจะทำได้และมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เก้าลบสี่ เอ้ย เก้าลบห้า เท่ากับสี่ สังเกตเลยนะคะ เก้า ใช่ไหมคะ เป็นจำนวนมากตั้งไว้รอเลย เก้า ลบอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับสี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนนับไปเลยค่ะ จากเก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าลบห้า เท่ากับ สี่ อันนี้ถูกต้องนะคะ ต่อมาสังเกตเลย แปดคือจำนวนมากเขียนรอเลยค่ะ อันไหนคือคำตอบก็คือ สาม นับต่อเลยค่ะ แปดลบอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับสามก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดลบห้าเท่ากับ สาม นะคะ เหลืออีกสองข้อ สามข้อสิเนาะ ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะ ให้ถูกต้องเนาะ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ สี่ ลบอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับ หนึ่ง เอ้ย เท่ากับสาม ใช่ไหมคะ เท่ากับสาม ก็คือ สี่ลบ หนึ่ง เท่ากับสามแล้ว อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้ก็คือเจ็ดกับห้า เขียนรอเลยค่ะ เจ็ด ห้า เจ็ดลบอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับห้า นับไปเลยค่ะ เราวงกลมไว้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ดลบสอง เท่ากับห้า ต่อไปจำนวนที่มากกับจำนวนที่น้อย อันนี้คือคำตอบแล้วนะคะ ก็คือเขียนรอเลย สิบกับสาม สิบลบอะไรก็ไม่รู้แต่เท่ากับสาม นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ สิบลบ เจ็ด เท่ากับสาม เหลืออีกสองข้อหวังว่านักเรียนของครูกุลจะมีความเข้าใจและทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ